วันนี้นะคะนานาไปเวสเตอโรสมานะคะ เพื่อไปซื้อกับข้าวนะคะ ที่นั่นนะคะ เป็นปริมาณจำนวนมากนะคะ เลยแบบว่านะสามารถลงทุนไปถึงโน่นได้1 ชั่วโมงนะคะจากบ้าน และคราวนี้ค่ะทุกคนนานาได้เจอกับสิ่งที่นานา อยากจะกินมานานไม่เคยได้กินเลยนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่จะได้กินนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าคืออะไร ทาดา เทมเป้ ราคาถูกมากแม่พูดเลยค่ะ 22 โคนนะคะ โดยประมาณ นำเข้ามาจาก เนเธอร์แลนด์นะคะ freeze ด้วยนะคะ ขอบอกทุกคน เทมเป้นี่เป็นโปรตีนจากถั่วนะคะ ก็คือถั่วนี่แหละค่ะทำทุกอย่างจากธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ สามารถทานเล่นๆได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปทานเป็นอาหาร นะคะ เอาไปปรุง เอาไปทอด เอาไปต้มผัดแกงทอด เหมือนออกแนวโปรตีนเกษตรแนวนั้นนะคะ กลิ่นแบบ เปรี้ยว กลิ่นเหมือน แป้งยีสต์แนวนั้นนะคะ บะหมี่เหลืองแนวนั้นนะคะ กลิ่นเหมือนบะหมี่เหลืองอย่างนั้นเลยอะ สวยมากเลยอะ ดูนะคะเป็นยังไง กลิ่นแรงมาก เหมือนพวกแป้งเหล้าแป้งยีสต์อะไรประมาณนั้นนะคะ กลิ่นอย่างนั้นเลยนะคะ จะลองกินดู เห็นไหมทุกคน ครั้งแรกเลยนะคะในชีวิต กลิ่นแรงมาก เดี๋ยวก่อน ถ้าไปทำอาหารน่าจะอร่อยกว่านี้นะคะ กลืนลงไปด้วย รู้สึกแย่ คราวนี้นะคะกลิ่นเหมือนกิน บะหมี่สีเหลืองนะคะบะหมี่สีเหลืองสดแนวนั้นอะ กินอย่างนั้นเลย คงต้องเอาไปต้มผัดแกงทอดนะคะจะเหมาะกว่า เฮ้ยเดี๋ยวลองอบเอาละ เอาใส่ลงไปใน air fry นะคะอันนี้เราอบ ไส้กรอกมาเมื่อเช้านะคะ อย่าเป็นเคดราม่านะทุกคน เอาจ้ารอเอาจ้าสุกแล้วเปิดดูกัน ก็จะแห้งๆโอ้ย ก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ อุ้ยเดี๋ยว กลิ่นเหมือนแป้งอบ กลิ่นก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย พูดยากอ่ะ อบแล้วดีขึ้นค่ะ ทำใจลำบาก เดี๋ยวครั้งหน้าจะลองไปผัดดูนะคะเผื่อมันจะอร่อย เมื่อกี้นะคะเทมเป้เมื่อกี้นะคะที่เราอบทิ้งไว้นะคะเราไม่กินนะคะเพราะมันไม่ใช่รสชาติของเรานะคะมันไม่ถูกปากเราแต่ สามีบอกว่าก็โอเคนะมันกินได้แต่รสชาติเหมือนมันเหมือนกินเฉยๆแนวนั้นเราก็เลยว่าอ๋อ มันเป็นโปรตีนจากเกษตรมันจะดีเพราะว่ามันช่วยเสริมโปรตีนให้กับร่างกายมันก็จะดีนะถ้าเธอกินได้ แนวนั้นแต่มันไม่ใช่รสชาติของฉัน เขาก็กินได้ ผ่าน